ปลาตัวนี่คือว่าเพิ่นบ่ได้ ไปหยังปลาซิวบ่นี่ ปลาแก้วโอ้ยใหม่ๆสดๆครับ นี่ล่ะปลาแก้วที่เราเห็นอยู่ในตลาดก็ไปจากนี้ล่ะไป มาอย่างนี้ล่ะส่วนหลายแต่ว่าตัวนี้มันสดใหม่ ตักเอานี่สิเป็นโซนที่เพิ่นตักปกติเต็มเบิดบ่พอนะมื้อนี้
เต็มหมดครับ
ยามปลาขึ้น <laughs> องค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลครับโอ้ทางนี้ฝน ตกแห้งเด้นี่พี่น้อง น้ำจนท่วมทางเนี่ย น้ำจนหงเอาเจาะไอ้เจ๊ะ ขับรถมาเมื่อกี้บ่มีฝนนะครับเข้ามาเขตอำเภอนาตาลเขต ตำบลนาตาลนะครับฝนตก <laughs> ฝนตกบ่ทั่วฟ้าโอ้แสดงว่า มันสิได้กินต้มอึ่งหรือว่าทางนี้เนาะ ตรงไปบ้านคันพลานครับเลี้ยวซ้ายปากแซงเลี้ยวขวาสิลงไปอำเภอโพไซ เช้าวันพฤหัสบดี แล้วก็แต่งตัวงามเดี๋ยวมันสิไปวัดบ่ครับเช้ามื้อนี้ หม้องนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าแยก สี่แยกหน้าตาลบ่นี่ บ้านโนนเจริญ อำเภอนาตาลอุบลราชธานีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าฝนตกมาแล้วชุ่มฉ่ำครับ อากาศดีดี เช้าวันนี้ครับผมสิพาไปทางผุนทางพัดทาง บ้านสองคอนกับบ้านประคาชุมชนครับสองคอนเด้อมื้อนี้ครับเฮาสิไป หาได้อยู่แนวกินครับ ไปเบิ่งปลาน้ำโขงไปเบิ่งอึ่งออกมาจากพี่น้อง มีอึ่งมาจาก ฝนตกมาแล้วนะครับ โอ้ฝนตกตัวทางนี่พี่น้อง ปลาใหญ่ปลาโจก แล้วได้ปลาโจกปลานางปลาอีตุปลา ปลาเปียนบ่นี่น้ำพอแล้วนี่
ปลาเปลี่ยนจ้าก็ไปเกะ
ไปเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนโลจังไงไปเปลี่ยน
ปลาเปลี่ยนโลร้อยสามสิบ
ปลาเปียนร้อยสามสิบ ปลายกำลังขึ้นเลยอืม อีกำบ่ได้บ่มื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าครับเช้านี้ที่ตลาดบ้านประขาชุมชนครับตำบลสองคอน อำเภอโพไซอุบลราชธานีฝนตก ย่อยๆจังหน่อย ลิ่นๆจังหน่อย
ซาบาทลุงมีซาบาทบ่ค่ะ ร้านโทษ
ผักหวานป่าไข่มดแดง
เป็นพันบอกค่ะ
เอาแม่จับมาเปลี่ยน
เขียดน้อย
ปลาเปลี่ยนลอยเดียว
ฝนมาละย่านอยู่บ่ฝน
บ่ย่านฝน
บ่ย่านฝน
ฝนมากับอื่น
บ่ทันได้บ่
กินมื้อแลงพุ่นแหละ เฮ็ดนี่นึงใส่ปลาได้เด้อเฮ็ดนี่เด้อ
ปลาเปลี่ยนปลาตองไก่
พอยากขายเฮ็ดหนึ่งใส่ปลาได้เฮ็ด
โอ้ยอยากขายแม่ค้าก็ได้
ขายเฮ็ดจะขายอยากขาย
ว่าสิมาจอบอึ่งว่ามันอึ่งออกกับฝนตก
แรงมื้อแรง
มื้อแรงแล้ววะ
เขาไปออกไปซื้อ
จันยังขึ้นมาลาย
จักจันอยู่ไสครับ บ่
คุณเลยไปอีกจังหน่อย
เอาแม่แม่มาเปลี่ยนเลยเดียว
อันนี้บ้านพี่น้องเอื้อนอีหยังแนวนี้บ้านหมักเดือไก่หมักเดือไก่ได้เอื้อนคือกันอยู่บ่ หมักเดือไก่เดือยไก่ ส่วนทางปลาน้ำโขงอาหารป่าอาหารพื้นบ้าน อึ่งแล้วว่ามื้ออื่นแล้ววะ อื่นได้จังมาเอาเบิ่งอึ่งพี่น้องฝนตกกันหน้าทางพี่
เย็นกับบ่ทันได้เอาลง
มืดๆแหน่จักหน่อยเด้อครับ <laughs> แดดบ่ทันได้ออกอยู่เด้อมื้อนี้ ฝนย่อยซ้ำซะ บรรยากาศบ้านเฮา ใส่น้อเพิ่นว่า จักจั่นแม่งกินนวลมีบ่เนาะครับวันนี้ช่วงนี้ ยังมีอยู่บ้านเฮาคนเขียวหมากเขียวผู้ อีแม่แข็งแห้ง ได้ยินแต่เสียงจักจั่นครับพูนจันจันจันอยู่ข้างเทิงพุ่นละ บ่ทันมีผู้ใดได้อึ่งมาขายเนาะ
บ่จ้า
มีแต่ปลาเปลี่ยน
แค่สิบกว่าโตหนึ่งมื้อนั่น
คือสิได้น้อยแท้
มันออกบ่หลาย
มันยังตกควายอยู่เนาะ
แม่
เมื่อคืนนี่แห้งอยู่บ่ทางนี้
บ่บ่บ่พูนข้างพูนก็บ่แห้งปานใด
ผมมาทางหน้ากลางหน้าค่อมแม่จนหงให้หน้าเขาเจ้า
แห้งแต่เที่ยวก่อนเที่ยวนี้บ่แห้งจ้ะน้ำเด้อปลาคืนเมื่อวานปลาคืน
อืม ปลาขึ้นบ่
แม่
ปลาเปลี่ยน
ปลาเปลี่ยน
ปลาเปลี่ยนตักบ่นี่
ตัวนี้เขาใส่หม้องหลาย
โอ้
เขาหลายหม้อง
ปลาไหลหม้อง
จ้าเก้าบาทสามจานห้าสิบสิบบาทจ้าจะเอาจักอันจ้า
พักน้ำไปหนึ่งใส่
ไม่ไม่ได้เก็บว่า
ปลา ไม่ไม่เก็บเมื่อวานแล้ววะ เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาจักหน่อยครับหลังจากที่ฝนตกครับอาหารการกินก็เริ่มที่จะเปลี่ยนได้พี่ดอกบาด ดอกกระเจียวกับสีบ่ป่งเนี่ยว่าคันฝนตกมาแล้วก็ได้ เป็นแต่อุ่นแท้ผู้สาวหน่อย ฝนตกเล่าหนาว
วันนี้มีจักรจันทร์นะคะ
เสียงจักจั่นฮ้องเต็มตลาดอยู่
ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ
บ่ทันได้มีแต่เสียงอึ่งฮ้อง จักหน่อยแล้ววะ จักจั่นแล้วอู้ย ห่วมเบิดเทิงตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ ร้อยโตเก้าสิบค่ะ
ร้อยตัวเก้าสิบ บ่พอตัวละบาท
เอาบ่แม่ร้อยโตเก้าสิบ
ผมเลยว่าสิมาเบิ่งอึ่งแม่มันบ่ทันได้ออกฝนบ่ทันแห้ง
ยังน้อยยังน้อย
<laughs> จักแล้วว่าเป็นฝนแห้งทั้งฝนได้พอ บ่ทันมีเนาะทั้งหน้ากลางหน้าค้อมผ่านมาบางหันแห้ง ครับ
ปลาเปลี่ยนปลาปากปลาย่อน
ปลาขึ้นเด้อครับทั้งนี้สองคอน ปลาน้ำโขงปลาย่อนปลาเปี้ยนเนาะปลาเปี้ยนนี่เขาจะเอาเฮ็ดอีหยังแซ่บไหมแม่
ปลาลาบ
ไปลาบบ่
ข้าวเดียวจ้า
ก้อยใส่มดแดงก็แซ่บอยู่บ่ ปลาเปี้ยนโลเท่าใด
แก้วกุ้ง
ร้อยซาวปลาเปี้ยน
แก้วบ่
ร้อยยี่สิบบาท
ได้แปดสิบบาท เอาเครื่อง เครื่องหนึ่งเนาะจ้าจ้าเดี๋ยวมาเอาเนาะ
จ้า
โอ้ยกุ้งระเบิดล่ะ
ได้ซ้ำนี่เอื้อยได้บ่หลาย
กุ้งน้ำโขงโจกเท่าใดก็แม่
อันนี้เศร้าจ้ะ
โจกละซาว
เศร้าบาทแม่น
ยังไตง่มง่มอยู่เด้อนี่ อยากกินกุ้งเต้นครับผมมันเต้นออกเบิดแล้วล่ะแม่เอ้ย
ของสดสดของสดสด
สดของคักๆกันนี่
ของสดสดล่ะ
กุ้งของ
ถ้วยละสิบบาท
ถ้วยละสิบซาวบาทได้บักหลาย
พวกก่อย
อ้าติทั่ว มาหันแล้วตักใหม่ตัวนี้เขาสิเอาตัวนี้ดอก
เออกุ้งกุ้งกุ้ง ถุงละเศร้าจ้ะ
กุ้งครับกุ้ง
มีซ้ำนี่จ้ะเบิดแล้วเบิดเลย
หิวเอาโลดตัวได้ใหญ่กว่าหมู่
จ้ะ ค่ะ มันได้บ่หลายหมู่บ้านได้หลายได้หมู่บ้านไปหนาธกสหมู่บ้านได้สิบสองโล
ปาดเฮ็ดจังไดเอาเกาะ
เออเพิ่นตรงเพิ่นใส่อันหยังก็ใส่รอบหั่นนะ
โอ้ใส่ตรง ใส่ตรงใส่หลอกบ่
แม่น
กุ้งน้ำโขง โอ้ย
มื้อนี้หันได้บ่หลายมื้อนี้ได้สามโล
ว่าไปแต่ออนซ่อนน้ำเราเด็ดดิสิบสองโลแล้ววะ แม่ค้าย่านฝนบ่ทางนี้เป็นสีบางๆจักหน่อย
ฝนตกหยาดเลยค่ะ
ฝนตกย่านผมคือบ่ย่านแท้ฝนอยากให้มันตกเด้ มันทำบ่ตก <laughs>
พวกจะเปิดยางได้นะเนาะ มันก็จะมาถือแต่ปีนี่
กรุงเทพโขงเจียมโอ้ผู้ใดมาจากกรุงเทพเนาะเนี่ย ข้ามหนทางมาเบิ่งฝั่งนี้จักหน่อย ส่วนหลายก็สิเป็นปลาน้ำโขงแหละครับทางพี่นะยามผักกับผักนี่หลายหลายเพราะว่าเพิ่นสิปลูกอยู่ริมโขง ช่วงนี้ได้ข่าวว่าน้ำขึ้นท่วมมันเพิ่น ผักกระแยง ผักกระแยงแห้งก็มี ผักกระแยงของเทียม กระเทียมผักหอม นี่ก็ปลาน้ำโขงบ่นี่ ปลาอหยังปลาซิวอ้าวบ่นี่ ฮะ ปลากระแตดแล้ววะ นี่เนี่ยนี่บ่ปลากระแตด <laughs> โอ้ยปลาซิวอ้าวปลากระแตดแล้ววะ โอ้ยพ่อคือแข็งแห้งแท้มารอตลาด
ได้ว่าไปสื่อเสร็จ
ทั่วปีทั่วเดือนก็มีตัวนี้ ผักหอมหมักทั่วผักซี ป๊าดผักเรา เห็นแล้วปลากระแตดว่าเป็นปลาซิวอ้าว <laughs> ปลากระแตดแล้ววะ ซื้อมันคือเป็นตาแสบแถมันขึ้นหลายบ่ช่วงนี้ แม่นบ่โอ้ยสิลงไปเบิ่งอยู่คือจังว่า ปลาขึ้นปลาขึ้น
ไม่ทำ บ้านคอยก็ตักต่อ
บ่ โอ้ นั่นบ่ปลากระหยังเกาะ
ตักกระเตะ
ปลากระแตบ
ปลากระแต อีดวงได้เราตักไปเบิ่งที่ไหนเราตัก
เอิ้น เอิ้นให้มันเถือกเด้อ ปลากระแตบ
ปลากระปลากระแต
<laughs> มันสิลวง
ปลากระแต
ปลากระแตบเด้อพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาปลาน้ำโขงครับปลาทั่วปีตำแซ่บ
บาทจ้ะ ไป
ทางนี้เพิ่นมีขายตลอดเด้อครับผักก็ได้ ผักขาผักสุภาพ ใส่ละหน่อไม้
พุ่นเด้
หน่อไม้ทั้งพุ่น ปิ้งปลากระแตบบ่
ปิ้งปลากระแต
ปลากระแตบเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาโขง
ปลาน้ำโขงกับเพิ่นกำลังสอนกำลังตักอยู่ทางผุนอยู่ทางอันปากบ่องสองคอนไม่เท่าใดก็อีแม่
ไม่ละสาว
เศร้าบาทปลากระแตบ โอ้เราเฮ็ดได้เนาะเราเอามาปิ้งเอามาหยังสินะเพิ่นเพิ่นปลาซิวได้ที่แรกค่ะ ผักหวานงามๆมัดละเศร้าบ่นี่ มัดเท่าใด
มันละเก้า
เศร้าบาท
สิบบาท
งามๆใส่ถุงนี่ห้าสิบ ผมได้กุ้งแล้วเด้อวันนี้ไม่เอาหยังล่ะไปกินอีกวันนี้ หาแนวเสียบหาแนวกินก่อน ได้กุ้งพี่น้องคือจะกินนั่น กุ้งเต้นนะนะตำกุ้ง หามากอกก่อนเด้อบาท แต่ละมือครับบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ครับหาเลาะเบิ่งกับเขาวแนวกินครับผู้เฒ่าผู้โอ แม่ค้า ส่วนมากก็สิมีแต่ผู้สาวนั่นล่ะเพราะว่าเราขายมาเหิงละเด้ ครับอืมแนวเสียบตัวนี้หอมเด้หอมกินข้าวคั่วหัวหอมเด้ โอ้เราตักอ่างกันเด้อบัดนี้ อดอดเอาซะก่อนนี่แม่ช่วงนี้ยังคล่ำเนื้ออยู่
อันนี้สามสิบจังเขียว
<laughs> บ่มีอันนี้บ่มื้อนี้ บ่มีอยู่ไว้แนวเสียบแล้วนี่เสียบเสียบเด้นี่ใส่หนัง แกงขี้เหล็กมื้อนี้ใส่หยัง
หูงัว
มื้อนี้ใส่หัวงัว
แม่น
มื้อนั้นใส่หนังมื้อนี้ใส่หัวงัวแซ่บคือเก่า บ่คือเก่าตัวนี้แต่ละมื้อนี่ แล้วแต่วัตถุดิบ
แล้วแต่มัน
อาหารอีสานส่วนมากก็สิเป็นซุปเขาจะเอิ้นเอิ้นซุปเอิ้นป่นไปซั่นไป
ใส่ปนใส่ง่าจ้า
เออใส่ป่นใส่งาซุปหน่อไม้ส้ม อ๋อคือเป็นคือจังฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องบ้านนี้ มื้อนี้ผมว่าสิมาเบิ่งอัน อึ่ง อึ่งอ่างครับอึ่งอ่างอึ่งเผาอึ่งไข่ ถามแม่ค้าเพิ่นเพิ่นว่าประมาณมื้ออื่นครับมื้อแลงเพิ่นสิไปเอาเพิ่นว่าโอ้แสดงว่ามีแล้วเด้อนี่ มีอึ่งในบ้านเฮา
บ่มี
ผักสลัดผักขา ผักสุภาพ อันเดียวกันนะเนาะแม่ ข้าวจีข้าวปิ้ง นี่แต่แนวแซ่บๆมื้อนี้วันพระบ่เนาะ
ค่ะ
แม่นแล้วว่าแม่นอีหลีตัวนี้สมพ่อบ่เห็นพระ
หาคำเด้อค่ะ
สมพ่อบ่เห็นพระเพิ่นย่างบิณฑบาตหลายปานใด พอจับแล้วแซ่บๆได้ยี่สิบบาท กินแต่แนวเบาๆอ่อนๆ ฟันนั้นซื้อกุ้งไป
น่าเอาเลยได้ป่วย จ้าโอ๊ยเอาไม่ได้
ถุงบักย้อยถุงละเศร้า
ใส่แหละถึงอยู่บ่
เอารัดละไหวแล้วขายเศร้าอยู่วะเลย
มาพี่เรื่อยๆอยู่
เพื่อได้ขังพา
โอ้ยอันย่านฝนตก
ย่านฝน ย่านฝนตกแล้ววะ บู้จักรจันทร์ไหม ข้าเจ้าได้จักรจันทร์หลายๆครับ ถือเลาะเต็มตลาดอยู่ ผักแพรว
เก็บไปวันเสาร์
ของใหญ่ๆเท่าใดก็นี่
เก้าบาทค่ะ
ของละเศร้าอุ้ยคือขายได้
ขายจะจังไหนมันบ่มี
<laughs> มะเขือเท่าใดแม่
สิบบาทโอ้เก้าบาทค่ะ
สิบกับสิบเศร้ากับเศร้าน่ะ
เอาอยู่บ่บุกพริก
เอาแต่มะเขือพริกมันได้หลายโพด กินบ่เบิดเฮ้อเฮ้อโหโหซิมบักพริก ซิมบักพริกคือสิเก่งแท้ผู้บ่าวน้อยนี่
มันยังเต็ม ขอบใจหลาย
ครับ โอ้ยเว้าแห้งก็บ่ได้พี่น้องเจ็บปาก ไปเฮ็ดแขวมา กินหยังก็ยาก โอ้ คนละครับเราคือดีแท้นี่ได้วิทยุหน่อยเครื่องหนึง มื้อนี้มี พินพร้อมพุ่นครับพุ่นโอ้ม่วนคัก บรรยากาศบ้านเฮาครับ เศร้าๆสินะหาเราเบิ่งกับข้าวแนวกินครับตลาดเช้าบ้านประคาชุมชนครับตำบลสองคอนอำเภอโพธิ์ไทร เหมือนๆจักหน่อยครับว่าบ่ค่อย บ่เห็นแดดไปเออบ่เห็นแดด ได้หยังเฮาก็มาบ่ ยังได้กระตาเป่าอยู่ โอ้ม่วนหลาย บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ใกล้สิเข้าสู่ เขาเจ้าเอื้อนหน้าฝนบ่คือหน้าแล้ง <laughs> ฤดูอึ่งอ่างโอ้ย ม่วนหลาย ให้กำลังใจเรา ม่วนหลาย ได้ฟังแล้วก็ม่วน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มันอยากไปหาอันหัวหน้าบ่
บ่ได้ บ่ได้บินแต่จักจั่นเด้อเฮ็ดก็บิน
เห็นมันมีตีนแลน
กินหยังก็ยากไปเฮ็ดแขวมาหยังก็ยังวะ
โอ้ยจ้า
อันหลงซื้อกุ้งซ้ำว่าคั่นเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกินบุ กินได้บ่บุ
ลิเลียเลือดเอาหัวหน้า
ผักหวานปลูกคือผักหวานป่าอีพ่อ
หวานป่า
ผักหวานป่าแล้ววะ กองละซาวคือห้าสิบ
กองละห้าบาท
ซาวบาทบูดได้บักหลาย
คุณละหลอดไฟเราความสูง
อยู่สูงๆพุ่นน่ะ
ถึงว่าเจ้าไปเห็นเจ้าจะเอา
ของสูง
ครับครับครับความสูง
วู้งามหลาย กองละยี่สิบบาทอันนี้เขาจะเอื้อนว่ายอดอ่อนผักหวานนะครับจังหน่อยก็สิมีอึ่งอ่างมีกบมีเขียดพุ่นละไปคันว่าฝนตกก็ได้
เออ
แนวแซ่บ
ยังไม่ได้ยา
ฝนมาแล้วฝนหย่อยมาแล้ว เต็มกระตาเลยอีแม่ข่อยเมื่อละเด้อบัดนี้กระตาใหม่คือกระตาเก่ามาซื้อเอาบ่ดิ
ซื้อร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
อุ้ยกระ กระตาหมานจนเตรียมตา <laughs> จักได้อีหยังแน่บัดนี้ หลายแล้ว นักเรียนบ่ทันได้ปิดเทอมเจ้านี่ครับยังไปโรงเรียนอยู่ ซื้อซอยก็น่าให้กำลังใจก็น่า ไปเฮ็ดแขวมาจะสิกินหยังแม่เอ้ย เอาตัวใหญ่กว่าหมู่คือเก่าห้าสิบบ่บัดนี้
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเด้อมันจักแซ่บ
เลือกเลยจ้ะ
เอามาโหลดแนวใดแม่ใหญ่ๆ มื้อนี้มาลงอยู่นี่บ่
ค่ะ
มาทุกวันพฤหัส
ค่ะ
ออกซุมื้อบ่นี่โอ้ยให้ผิดอัน เจ้าก็บ่ท้วงผม ให้ผิดใบเฮ็ดบ่ ปิดเทอมแล้วบ่เฮ้ยว่ายังเรียนจบแล้ว
เริ่มแล้วค่ะ
ปิดเทอม
เดิมค่ะ
ติดสามเดือน
สาวมา สาวมหาลัยคือสาวมอนี่
มหาลัยค่ะ
มหาลัยค่ะ
มหาลัยแล้วปาดคนงาม
ค่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อเห็นช่องอ้ายอยู่บ่ ไปเบิ่งเจ้าของโอ้ยบ่ให้เราเบิ่งแล้วสิบ่กล้าให้ถ่ายเนาะ <laughs> Withi bannaเด้อไปเบิ่งช่อง
อ๋อค่ะ
อ้ายเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ
บรรยากาศยังมื้อเช้าครับน้องเรามาขายซุมื้อเด้อนี่ทุกวันพฤหัสแล้วก็เห็นกันอยู่ไสก็วันอาทิตย์บ่
แม่นค่ะแม่
ค่ะ
แม่ค้าชื่อหยัง
รู้ว่าค่ะนึกชื่อบีมค่ะ
น้องบีม
ค่ะ
สิเห็นกันดูได้บัดนี้
ค่ะ คนกำลังเรียนครูอยู่ค่ะ
คุณครูบ่นี่
ค่ะ
ปาติโทคนงามน้องบีม จ้ามันหวานเด้อตัวนี่คือว่าเพิ่นบ่ได้ ไปหยังปลาซิวบ่นี่ ปลาแก้วโอ้ยใหม่ๆสดๆครับ นี่ล่ะปลาแก้วที่เราเห็นอยู่ในตลาดก็ไปจากนี้ล่ะไป มาอย่างนี้ล่ะส่วนหลายแต่ว่าตัวนี้มันสดใหม่ ตักเอานี่สิเป็นโซนที่เพิ่นตักปกติเต็มเบิดบ่พอนะมื้อนี้
เต็มรถครับ
ยามปลาขึ้น
ฟังแล้วก็เต็มบ่ได้ย้ายไปเลยถ้ามี
บ่ ตักได้ฮอดปลาย้อนที่แนวตักนี่
ก็
โอ้กระสอน
เจ้าเชื่อ แก้ว
ปลาแก้วปลาปลากระเตียดเขาก็เห็นเมื่อเช้านี่แหละมันขึ้นมันขึ้นช่วงนี้เนาะ มื้อนี้คือบ่มี <laughs> โอ้ยอยากหัวเจ้าของเดี๋ยวมายามใดก็ได้ถือแต่แนวครับถือแต่ช่วงเพิ่นบ่ได้บางพุ่น บ่มีป่าวันนี้มันมือมัน ฝนตกพุ่นว่ามันตื่นฝน เพราะเมื่อวานฝนบ่ตกครับมื้อนี้ฝนตกนะ อ่ะ ได้บ่ได้มันก็เป็นวิถีชีวิตครับการดำรงชีวิตการหาอยู่หากิน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับหมานแหน่บ่หมานแหน่ ได้ก็ได้กินบ่ได้ก็ บ่ได้เท่านั้นตัวมื้อหน้ากลับมาหาใหม่สินะ <laughs> สู้กันไป เอาเอาบรรยากาศครับ อู้อากาศดีหลาย โอ้ มายามใดก็โอ้ มันเป็น ภาพที่งามตา การเบิ่งวิถีชีวิต เพิ่นก็สิหาจั่งซี้ครับทุกเช้ามีไหลมองทั้งพุ่นครับทั้งใต้ หาดสลึงครับบ่เห็นฮอดหาด <laughs> ช่วงบางนึงยังลุ้นอยู่ว่า ไอ้น้ำลดนี่สิเห็นหาดหาดพอสิได้เล่นน้ำช่วงสงกรานต์บ่นะพอตกมาช่วงนี้น้ำขึ้นครับ เรียบร้อยเลยบัดนี้ แต่มันก็อาจจะลงอยู่ครับเพราะว่าก่อนจะฮอดเมษานะพอได้ลงก็ลงไวครับ น้ำโขง เบิ่งในถั่วนะอีแม่ก่อนนะในเตืองอยู่บ่ บ่เตืองบันไดมันฮอดยามเก็บแล้วบ่นี่
อันยามเขาปล่อยกล้วยแก่บ่แก่ก็มันเก็บ
โอ้ งัวควายมันก็กินอยู่เด้เนาะ
อืม เดือนสี่เพ่งเขาก็ปล่อย
เดือนสี่เพ่งฝนมาพอดีบาดนี่ น้ำมันขึ้นครับ
ปล่อย
น้ำมันขึ้นมันนั่น จังหวะทรายเปียกเบิดเลยนะหมู่นี่
ฝนตก
ฝนตก เทิงฝนตกเนี่ยเทิงเขาเจ้าปล่อยเขื่อนเนี่ย โอ้แม่เราเฮ็ดง่ายแฮง ถือว่าดีบ่แม่ซ้ำนี่ได้หลายบ่นี่
ก็บ่ ต้มมันแล้วมันบ่ทันได้ เต็มส่วน
โอ้เก็บก่อน ถั่วดินถั่วลิสง นี่เดี๋ยวเพิ่นก็ปลูกอยู่นี่ปลูกประมาณสามเดือนบ่แม่ได้บ่ฮึ สามเดือนเนาะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตของเพิ่นครับ อยู่ติดแม่น้ำโขงอยู่ติด หิมโขงไปเป็นมีพื้นที่ปลูกเพิ่นก็ปลูก ปลูกมันปลูกมันแก้วปลูกในทั่ว ใกล้ๆกันนี่พี่น้องฝั่งลาว หาครับได้บ่ได้ก็หาคือเก่า